มาครับเราอยู่ทัพเรือนะฮะผม กองทัพเรือนะครับ อยู่กับเรือรบ ลำใหญ่ๆเลย สงครามโลกนะฮะทางทางน้ำ เรามีเรืออยู่ลำหนึ่ง ลูกปืนเพียบ นะฮะ ทัพเรือ เราต้องชะลอความเร็วเราจะยิงระยะไกลนะฮะท่านผู้ชม ดูปืนดูปืน ตอนนี้มันยังดีอยู่ เรือของฝรั่งเศส เรือพิฆาต เบรกเบรกเบรก ให้เรือมันโค้งไป ทิศทางปืนมันจะได้ยิงง่ายๆ ปั๊บมัน หยุดกับที่แล้วนะครับ เราจะอยู่ระยะนี้ยิงถึงว่าไม่รู้นะ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูว่ามันยิงยังไง เนี่ยมันยิงอย่างนี้เลยปืนคู่อะ สามกระบอก มีตอร์ปิโดอีก เดี๋ยวเราจะปล่อยตอร์ปิโดไปเลย เนี่ยปล่อยตอร์ปิโดสีฟ้าๆไปแล้วฮะ ไม่รู้จะโดนหรือเปล่า เราจะบุกไปเลยนะฮะ เนี่ย ขับเรือ เรือพิฆาตนะฮะ เราไม่กลัวอะไรทั้งนั้นนะฮะ ในท้องทะเลนี้ สงครามอาจจะนานหน่อยนะฮะ กองทัพเรือ เราจะไปอยู่ที่ตรงเพื่อนเราด้วยนะ ตรงนี้น่าจะโดน ไม่ได้ ไกลระยะมันไกล มันมีระยะตกสีเขียวๆบอกให้อยู่นะครับ อันนี้ถ้ามันยิงไปตรงๆมันจะยิงแค่อันเดียวนะ แต่เวลาเราหันข้างมันจะยิงทั้งหมดเลยเนาะ เนี่ยมันจะยิงแค่ข้างหน้า แต่เวลาเรา หันข้างนะ มันจะยิงทั้งหมดเลยนะฮะ เพราะว่ากระบอกปืนมัน มันยิงได้แค่ฝั่งข้างๆนะ นี้เราหันข้างแล้วเราก็ยิง ออกทั้งหมดเลยฮะ สี่กระบอก มีอยู่สี่กระบอก ตอร์ปิโดก็ต้องหันข้างเท่านั้นถึงจะยิงได้นะ ถ้าไม่หันข้างยิงไม่ออก เขาอยู่นอกรอบนอก จะ ดิ่งไปหาพวกเขาแล้ว ตอร์ปิโดเราได้แล้ว เราพร้อมไปปล่อยใกล้ๆเขาแล้ว เรามีปืนกลอีกปืนหนึ่งนะฮะ เนี่ยปืนอีกแบบหนึ่ง มีสองแบบนะฮะ อันนี้แบบ ปืนสั้น เราจะไปลองยิงดู เดี๋ยวเราขอปล่อยตอร์ปิโดตรงนี้ก่อนแล้วกัน ขอปล่อยตอร์ปิโดหกลูกนะฮะ ให้กระบอกปืนตอร์ปิโดหันออกนะ ไม่งั้นมันไม่มันไม่ลงน้ำ จะปล่อยระยะนี้นะฮะ หกลูก เรียบร้อยฮะ ไปแล้วฮะหกลูก แล้วเราก็จะตีวนไปเลย แล้วขอเปลี่ยนปืนแป๊บนึง เราจะโดนว่าโดนโดนโดน โดนนะมันต้องโดน โดนนะ จมเรือไปคันนึงนะฮะ โอ้ยเราก็โดนนะ ซ่อมเรือซ่อมเรือ พวกเขาเยอะอะ ร้อย เราน่าจะชนะฮะ แล้วมีอีกเรือหนึ่งนะฮะที่ไม่ใช่เรือพิฆาตเรือรบแบบนี้นะฮะ ก็จะเป็น อีกประเภทหนึ่ง มีอัปเกรดเรือได้ด้วยนะ อีกประเภทหนึ่งก็จะเป็นเรือแบบเล็กๆเลยแต่ก็ยิงมันเหมือนกัน นี่เดี๋ยวลองไปเล่นดู เอาซื้อได้นะเรือซื้อเพิ่มได้ถ้าเติมเงินนะ แต่ว่าเรา เราเล่นไปเรื่อยๆสนุก แล้ว ต้องรีบ ไม่เติมก็ซื้อได้เหมือนกัน นะครับ มันจะเป็นพวกยึดฐานอะไรพวกนี้เนาะแล้วก็ลบกัน ใครยึดได้หรือว่าแบบเรือใครพังก่อนนะชนะ ก็ เล่นไปเรื่อยๆแต่พวกเรืออะไรพวกนี้น่าจะมีลำเดียวฮะไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่ อันนี้ก็มีเหมือนกันตอร์ปิโดแล้วก็ ปืนกลแต่ว่าปืน ปืนมันเป็นแบบนี้อะ ใช่ปืนปืนมันเป็นแบบนี้แหละ คนยืนยิง แล้วก็ตอร์ปิโดสองลูก นะฮะ ปืนกลหน้าเรือ เราไปบุกไปตรงกลางเลยนะ เรือเล็กนี่เป็นเรือเล็ก เราไปยึดฐานตรงบี แล้วเราน่าจะตามมาทีหลัง ไม่รู้ว่าตอร์ปิโดนี้ยิงยังไงเนี่ย ถ้ายิงยังไงก็ได้ละมั้ง เจอแล้วเจอแล้ว ฝั่งโน้นนะเขาอยู่ฝั่งโน้น เขาน่าจะมีหลายลำนะ ถอยฮะถอยเรายึดได้แล้ว ฐานของเราแหละ เขายิงตอร์ปิโดมานะ ไม่รู้โดนไหมเนี่ย โดนนะ เราปล่อยตอร์ปิโดไปเลยนะสองลูก เขาเขาขี่เขาขี่เรือไป ในฝั่งเราแล้วนะฮะ เขาไม่กลัวหรอกเราเลยฮะ เราก็หลอยยิงท้ายไปอย่างเงี้ยแหละฮะ เพื่อเรามาช่วยยิงแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไฟไหม้ไฟไหม้ดับไฟ เรียบร้อยอ่ะ เรือเขาระเบิด เรือเราก็ไฟไหม้อ่ะ เรียบร้อย เราขอยิงตอร์ปิโดหน่อยนะ เขาตามเรามา ไม่รู้ว่าใครชนะ โอเคครับก็จบแล้วครับกับ สงครามทางเรือ ของทัพเรือนะ ขอบคุณครับ